สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง หน้างานครับ ตลาดเยสบางพลี เข้าทางไหนน้อบัดนี้เนาะ ทีมงานคือบ่มาบอกเนาะ จึ๊ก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  โอ้ ลานกว้างใหญ่ไพศาลครับพี่น้อง เข้าได้บ่น้อบัดนี้เนาะ เป็นลานปูนครับ บ่ต้องย้านฝนย้านฟ้าเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเข้าข้างหลังเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งว่าสิส่ำใดครับ วันนี้สาวน้อยเพชรแพงแสดงที่ตลาดเยสบางพลีครับ ข้างๆ เคหะบางพลีนะครับ บ่รู้เข้าข้างหลังได้บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน โอ้ มาแล้ว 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 เข้าได้บ่บัดนี้ เข้าบ่ได้จ้อย มีกรวยครับ มีกรวย มันสิให้เฮาจอดทางใดอะ ออกได้บ่น่ะ กรวยตายแม่นบ่
ได้อยู่เด้ คันมันเจ้าสิเข้ามาหวา
ห่วย
ขอยางแดงแน่
จอดนี่ได้บ่นี่
จอดนอกกันนะ รถเขาเที่ยวอยู่ยังขึ้น
เขาเจ้าว่าให้เข้าบ่ ต่อทางพุ่นบ่ได้บ่ฮะ
คันว่าไปจอดพุ่น
เพราะว่าเขาขึงแหวนเขาอยู่ไหน
โน่ น่าจะได้อยู่มั้ง ครับผม ไปเบิ่งที่จอดกันพี่น้อง สงสัยจะยาว บ่แน่ใจว่าสิจอดจั่งใด โอ้ย รถเพิ่นเที่ยวเบิดคืน นี่ครับ พู้นละครับ โอ้ สถานที่กว้างใหญ่ไพศาล จอดแล้วครับ โอ้ย มันก็สิอันตรายแล้วเนาะ ข้ามฝั่งมานี่ เข้าทางไหนล่ะพ่อใหญ่ มันเข้าได้อยู่บ่ ฮะ แม่นอยู่บ่ เข้าบ่ได้จักหม่องเลย พูดแล้วครับ ฟังนี่ ฮะ แบบไหน ห่วย เดี๋ยวจังว่ากัน จอดนี่จอดได้บ่เงก็ได้จอดพี่วะจอดบ่ได้สิครับ ทีมงานก็กำลัง เรียนงานคือเก่าครับ พี่น้อง สวด
ครับสวัสดีครับ ออกมาได้เงิน ทุกเลยได้ดิทุกเลยได้ดิแก้พาขี่เลยได้ครับ
ปลาไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะ มึงเห็นหน้าเมื่อไหร่ก็นึกว่าเป็นตัวเงินตัวทองอย่างเดียว เออ โอ้ เห็นหน้าเมื่อไหร่ก็ถามหาแต่เรื่องเงิน ปลาไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะ ครับทีมงานกำลังติดตั้งจอครับพี่น้องคุณนะ โอ้ กิจวัตรประจำวันกับสิประมาณนี้แหละครับทีมงานจอ ครับผมสวัสดีครับ ช่างโอ เบื้องครับจอเบื้องข้างหลังว่ามันโรงงานหนึ่ง หลายก็โรงผลิตดีครับจออยู่นี่ เกียงเอ้ย ถ้ามันแคมมาอยู่กับซื้อแคมมาเกียงอะเอ้ยเอ้ย ถ้ามันแคมมาอยู่กับแคมไม่นะครับหำเอ้ย โอ้ย เหมือนกับเป่าปีใส่อะไรก็ไม่รู้เนาะ บอกยังกับว่าฟังบ่เอาเว้ย เหมือนเป่าปีใส่หูควายเลยอ่ะ เอาไปน้องนี่ครับ คอตูมก็ทำงานเช่นเดิมครับมื้อแรกเขาทำการแสดงฮอดจะมุ่ง
ดึกดึกดึก
มือ ดึกดึก
เอา
<laughs> ดึกดึกคุณนะ
ดึก
คู่เอ คู่เอว่าเอเดนว่าดึกดึกโอ้ตามคอนเซปต์มันว่า
ดึกดึกดึก
คันว่าตีนั่นตีนี่เดี๋ยวพี่น้องสิคิดตอนว่า
แมน
มันต้องมีตอนมีตอนบ่
แมน
ครับครับทีมงานคอตูมครับโอ้เบื้องหลังครับชุดเฮาบ่ต้องห่วง พี่น้อง เริ่มแสดงที่1 ทุ่มถึง ดึกดึก
ดึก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 นะสามดึกนะ
โอ้สามดึกบ่โอ้แสดงว่าที่ดึกเติบอยู่พี่น้องขันสามดึก เออ ดูแล้วครับ ฟังนี่กันเลย อุ้ย
สวัสดีค่ะป๋า
โอ้ยแดนเซอร์สาว
ตอนนี้ยังเป็นแดนชายอยู่ค่ะ
นอ เอาชายอยู่บ่
แดนชายครับป๋า
อ๋อว่าเบิ่งตอนแรกยังสิเลิศวะ
ตอนแรกก็คือเป็นแดนหญิงค่ะ
วายตายแล้ว โอ้แม่ปูคอตูมไหม
จ้า
สวยคู่ตอง
ค่ะกำลังเฮ็ด
เป็นไงค่ะใกล้แล้วจักเปอร์เซ็นต์แล้วของเฮาอ่ะ
80%แล้วค่ะ
80%แล้วครับแผนกคอตูมที่อยู่โดนที่สุดแล้วครับ นอกนั้นออกเบิดแล้ว เดี๋ยวนี้มีผู้ต้องอาวุโสที่สุด
ค่ะ
<laughs> พูดละครับ พอดีเย่ไปไหนมาทำงานหลายมื้อแล้วไปได้
ใครอยู่
ใครปะ
ใช่
เป็นจะได้โตนวะใช่ไหม เป็นจะจบว่าฤดูกาลนี่
บ่ตนบ่ตน
เอาอยู่ได้ยืนวะ
จนจบพุ่นละ
เออสมกับอยากมาอยู่ตัว โอ้ยผัดว่า <laughs> ผัดย่ามอยากมาอยากมาผัดว่ามาฮอดเป็นหยัง เดี๋ยวมือรุ่นสิมาให้ ถ่ายคลิปใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าหยังนี่พี่น้องที่เสื้อไปได้ว่าผู้ใดนี่ครับ ต้นตำรับแดนเซอร์เก่าของสาวน้อยได้เดี๋ยวสิมาสาบ สืบประวัติอยู่พี่น้องมือรุ่น ตอนนี้เกือบเสิร์ฟไปก่อนเพราะว่าหยังเดี๋ยวบอกพี่น้องเดี๋ยวนี้เรามาสมัครคอสตูมครับเราออกจากวงการไปมันเว้ยไปยักปีแล้วเพราะว่า20 ปีไป
โอ้ยออกจาก มาแต่สิงคโปร์เฮาไปออกเดือนได้3-4 เดือนนี่ก็ออก
เท่าเลยเห็นบ่บ่มาจักเที่ยเลยหมอลำเตรียมที่กันมาเบิ่ง ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มาเบิ่ง
เออเดี๋ยวหมู่รุ่นยังสิมา สอบถามประวัติเราครับเราเป็นไผผู้ใดมาได้ไสเดี๋ยว พี่น้องจะมาเบิ่งเดี๋ยวนี้เรามาเป็นคอสตูมครับ เป็นทีมงานเดียวกันกับครูต้อง ครูต้องติดตัวไปทางไหนก็สิไปดอกจักหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวจังว่าครับพี่น้องเอา พูดแล้วครับ แล้วแล้วครับร้านกวางใหญ่ไพศาลครับ ตอนนี้ระบบฉากระบบหยังก็180%แล้วครับเดี๋ยวได้จอกำลังติดตั้งเหลือข้านไฟครับ โอ้ย เหลือแต่ข้านทัดครับกำลังสิขึ้นพูดละ มาแล้วมาแล้ว โอ้โจรบ่ได้ขึ้นไปที่สวัสดีครับ พูดแล้วครับเบื้องหลังข่าวๆกัน โอ้ยครับ ก็ที่แล้วเป็นวงเป็นนั่นกันหลายดิ พี่น้องโซ่ที่แล้วพูดนะ ที่เขาใส่ล่ะ ที่บ่มางเวทีได้บ่ ฮะ เดี๋ยวถ่ายอยู่หั่นละ ครับ
ไปดึงสายเมนไป
สวัสดีครับ
ขอข้านก่อนด้วยครับป๋า
คัน
ขอข้านก่อน
ไปดึงขาไฟนะครับ บอกลูกน้องป๋าบ่ไปดึงจักเทื่อนี่
โอ้มีมือสองครับ เดี๋ยว
มันจะสีแนวอื่น
ฮะ ทำไมอ่ะ
เอาจออื่นมาใส่ก่อน
เอาแล้วทำไม มันเป็นที่อะไร
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาเปลี่ยนจอ
ไม่แล้วจอที่อันอยู่เมื่อวานไปไหนอ่ะ
มั่งข้างหลังมาใส่ดิครับ
ถามอภพถามอภพแป๊บเดียว
นั่นแหละ
อภพอยู่ไหน
เอาข้านก่อนเอาแนวเอาอันอื่นมาใส่ก่อน
เหลืออีกกี่จอนี่ประมาณ15จอได้ไหม ช่างมอด โอ้มือนี่คือล้านหมอแต่ฮะ หมอเลยเนาะ มือนี่ซึกส้นสร้างครับมีแต่บัก หมอลำแบบ ต้นตำรับเลยมีแต่เบอร์1เบอร์2เบอร์3ท็อปไฟ
ถ้าแม่นเหล้าก็เบอร์ตอง
แม่ง
เบอร์ตอง
มื้อนี้เป็นมื้อไขว้กันมื้อประชันแบบ หนักหนาสาหัสเลยครับหมอลำใจเกินร้อยหมอลำ
อีสานนครศรี
ทุกคณะเลยเนาะ
อีสานนครศรี
นครศรี
แล้วก็เฮ้ามือนี่
ปฐม ปฐมมีวะ
ปฐมมีสามวง
เสียงอีสานอยู่ไกลอยู่หมองเฮาเล่นเมื่อคืนนี่
คือในเข
ในละแวกใกล้ๆนี่
ต2-3 โลบ่เกิน10 โลนี่ครับ
แม่มสามวงครับพี่น้องเอาพี่น้องครับผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเชียร์สาวหน่อยก่อนจังไปเบิ่งทุกคณะครับดีเบิดละครับทุกคณะหมอลำนำกัน
สามวง
ซอยเชียร์ซอยแชร์นำกันครับเอา
เปรียบเทียบมือนี่ในระยะ10 โลว่ามันเหล้า เบอร์ตองอะเบอร์ตองสามเบอร์มาอยู่น้ำกัน
แม่ ซ้ำเฮาไปเที่ยว RCA ตัวนี้
บอกโอ้ย
มีหมองให้เที่ยวหมองนี้ไปนี่ไปนี่
ข้างก่อนนี่
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ไปท่านนี้คลิปหน้าจังว่ากันไหมครับเจอกันไหมครับ